พระอภัยมณีตอนที่ 125 นรินทรัตน์กับราเมศมาช่วยเมืองเหมรา จะกล่าวถึงที่บดินทร์นรินทรัตน์เสวยสวัสดิ์อิ่มเอมเกษมสันต์กับราเมศน้องยาไม่อาถรรพ์รู้รักกันสมประสงค์พระวงศ์วาน ได้ทราบว่าข้าศึกติดเหมราชเสนามาตย์น้อยใหญ่ทูลไขขาน ได้ปรึกษากับท่านครูผู้อาจารย์ต้องคิดการไปช่วยปราบให้ราบเตียน ด้วยเมืองนี้เป็นเมืองที่หน้าด่าน ฉวยเสียการพาลาเป็นพาเหียน ถ้าแม้นเสียเหมราเป็นอาเกียนมันจะเบียนเขตจังหวัดรัตนา พระปรารภกับพระน้องคิดตองตึกอยากทำศึกพูดกันต่างหรรษา ฝ่ายราเมศอาจองค์ทรงศักดาจึงทูลว่าการศึกไม่นึกเกรง ขออาสากำกับเป็นทัพหน้าคุมโยธาพร้อมถ้วนชนวนเขนง ทหารปืนหมื่นถ้วนกระบวนเพลงไม่กลัวเกรงข้าศึกฝึกชำนาญ ฝ่ายพระองค์ทรงศิลป์นรินทรัตน์โสมนัสปรีเปรมเกษมศานต์ ด้วยได้น้องตรองติดำริการกับอาจารย์ผู้วิเศษในเขตครรภ์ แล้วสั่งพวกเสนีให้กรีทัพ จงพร้อมสรรพทั้งพหลพลขันธ์ ทั้งเครื่องหน้าไม้ปืนยาสารพันจัดให้ทันฤกษ์ดีจะกรีพล เสนารับอภิวาทและบาทหมายทั้งมูลนายบอกให้ทั่วตัวพหล จตุรงค์โยธาพลาพลให้ยกขนดาบหอกออกนอกคลัง ทั้งลูกดินสิ้นเสร็จสำเร็จจ่ายให้บาทหมายปืนผาทั้งหน้าหลัง พวกมารับศาสตราดาประดังพร้อมสะพรั่งเกณฑ์หัตถ์จตุรงค์ เตรียมรถรัดหัตถีม้าที่นั่งกระบวนตั้งตามตำรับฉบับหงส์ ฝ่ายท่านครูผู้ชำนาญการณรงค์มงคลคงแจกเสร็จสำเร็จการ ทั้งปีกซ้ายปีกขวาเสนาใหญ่พลไพร่10,000พื้นทหาร ทั้งกองหนุนขุนเสนากับอาจารย์ทหารจัดทหารเกียกกายทั้งนายพล ล้วนแกล้วกล้าสามารถชาติกำแหงใส่เสื้อแดงถือศาสตราโกลาหล กองเสือป่าแมวเซาจัดเอาคนไอ้พวกปล้นย่องเบาฆ่าชาวเรือ ให้ขวานด้ามยาวถือหลาวแหลนกับโล่แพนมันชำนาญทหารเสือ ใส่หมวกดำกำมะหยี่สีคลุมเครือคล้ายกับเสือแอบทางกลางอรัญ ฝ่ายพระองค์ผู้ดำรงอาณาเขตกับราเมศน้องชายเสร็จผายผัน ต่างแต่งองค์ทรงเครื่องเรืองสุวรรณสายกระสันพาหุรัดจำรัดพาย ฉลององค์พื้นดำกำมะหยี่มาลาสีนิลรัตน์จำรัสฉาย ประดับเพชรเจ็ดสีมณีพลายจำหลักลายเครือฝรั่งอลังกร เสียบขนนกการเวกพิเศษสวัสดิ์ปลายสะบัดขาวผ่องประภัสสร ทรงพระแสงอัสดาข้านครเสด็จจรกันมาถึงหน้าเกย ปโรหิตโหราพุทธามาสย์ถวายเครื่องไสยาสน์ ถวายเครื่องไสยศาสตร์ฉลาดเฉลย ให้เหยียบไม้คมนามเหมือนตามเคยที่บนเกยตามอย่างปางบุราณ พอฤกษ์ดีตีฆ้องเสียงก้องกึกมโหระทึกแตรสังระฆังขาน เครื่องดีดสีตีดังกังสดาลกุญชรชาญร้องเปรี้ยงเสียงคำรน พระทรงนั่งยังคอพระยาปราบเสนากราบโดยคำรบครบสามหน พระอนุชาทรงพระยาพลายมงคลดำเนินพลหนาแน่นยกแสนยา พวกทหารขานโห่ขึ้นสามครั้งพร้อมสะพรั่งโล่แพนดูแน่นหนา ฝ่ายท่านท้าวครูผู้ประสิทธิ์วิทยาขึ้นรถาเข้ากระบวนถือทวนทอง ออกจากวังพร่ำพ้องโยธาหาญเข้าดงดานกรอกกรวยตามห้วยหนอง ประทับร้อนโดยประสงค์จำนงปอง แต่เดินกองทัพมาได้5 วัน เกือบจะเข้าเขตแคว้นแดนเหมราชพระประพาสนกไม้ในไพรสัณฑ์ ไสมะสางยางโพตะโก้วัน ต้นชิงชันช้างหนาวเหล่ามะเกลือ พะยอมพะยูงสูงใหญ่มีใบหนาโพทะเลเพกาต้นตาเสือ สะเหลาสะล่างกลางไกลทั้งไครเครือ มะดูกมะเดื่อแคคางนางตะเคียน ทั้งสนโศกสักเสียดขึ้นเหยียดยัดใบระบัดหลายหลากดังฉากเขียน กระแบกกระเบาเหลาชะโอนใบโขลนเกลียนเหล่ากระเบียน ปนกระบากซากพุมเรียง ต้นสำโรงโกงกางหูกวางป่าทั้งแหว่งว้าขึ้นระคนปนซาเสียง ต้นอินจันคันซนต้นรงเรียงมหาดเหียงแคฝอยค่อยผวา ฝูงวิหก นกจับประสานเสียงก้องสำเนียงบินวนบนพฤกษา นกแขกเต้าเขาขันจำนันจาสาลิกาโกลิกาจร มยุราพญารอเสียงจ้อแจ้วโกนจาแก้วแก้วพรอดดังคนสอน จากภาคโพระโดก กุโง้งงอนขมิ้นอ่อนกระตั้วเต้นกระเต็นไพร เข้าโมงเมียงเคียงคู่เค้าโมงพลอดกระเรียนกระรอดเป็นเป็ดหงส์ส่งเสียงใส ตะขาบคุ่มคับแคร้องแซ่ไประวังไพรยางกรอกขุนดอกบัว สัตวาเบญจวรรณอัญชันเปล่า ละแวงกระเหว่าโนรีสีสลัว ฝูงสร้อย ล้าราร่อนเที่ยวซ่อนตัว เหล่านกงั่วออกเอี้ยงจับเรียงราย พระชมพางทางเลี่ยงพยุหทัพ มาคั่งคับพร้อมพหลคนทั้งหลาย กระทั่งถึงเหมราเสนานาย ตั้งค่ายรายเรียงกันเป็นหลั่นไป พักพหลพลรบสมทบทัพอเนกนับแสนยา โยธาไสวบ้างตีฆ้องกองตรวจทุกหมวดไปกองฟืนไฟนั่งยามตามทำนอง พวกเสือป่าแมวเซาเข้าชายทุ่งเขม้นมุ่งคอยประจำทุกลำหนอง เที่ยวแอบซุ่มประชุมกันเป็นกองกองไม่โฮ ร้องเงียบเสียงสำเนียงคน จะกล่าวข้างเจ็ดพาราที่มาล้อมเห็นทัพล้อมยกมาโกลาหล จึงจัดแต่งทหาร20คนให้ปลอมปนรัดแรงเที่ยวแฝงฟัน ไปสืบข่าวราวเรื่องว่าเมืองไหนมาตั้งค่ายโอบล้อมเข้าล้อมหลัง เห็นจะมาตีเขตนิเวศวังจงไปฟังแยบคายร้ายหรือดี แม้นจะมาชิงช่วงดวงสมรให้รอก่อนเรายังติดไม่คิดหนี แม้นมิฟังจะตั้งบุกเข้าคลุกคลีก็จะตีเสียให้ยับทั้งทัพชัย พวกสอดแนมรับรถพจนาแล้วคลาคลาด เลียบเดินตามเนินสไลค่อยลัดแรงแฝงกายลายกันไปถึงที่ในชายป่าพนาวัน พอพบพวกกองซุ่มมันรุมจับต่างขู่ขับผูกมัดรัดกระสัน เอาตะโงกอันใหญ่ใส่เข้าพันแล้วชวนกันฉุดลากกระชากมา ส่งมาให้ท่านผู้กำกับกองทัพหลวงตามกระทรวงมูลนายทั้งซ้ายขวา พอพระองค์ทรงเดชเกตประชาเสด็จมาที่ประทับและกราบทูล ฝ่ายพระจอมที่บดินทร์นรินทรัตน์ได้ทราบอาจจึง พระองค์ทรงไอศูรย์ให้ไต่ถามตามสำเนาเอาข้อมูลเรื่องที่ทูลยุบเขตเป็นอย่างไร ขุนเสนีจึงถามตามรับสั่งหน้าที่นั่งสองพระองค์ตาม สงสัย มันก็แจ้งความจริงทุกสิ่งไปตามที่ในเรื่องยุบลแต่ต้นมา สองพระองค์ทรงสดับแล้วรับสั่งให้ปล่อยทั้ง20รีบไปหนา นำเรื่องราวไปแถลงแจ้งกิจจากูยกมาไม่ประสงค์อนงนาง แต่นายเองห้ามไว้จงไปบอกไม่ตีดอกบ้านช่องอย่าหมองหมางกูไม่ใช่พวกบ้าในตาฟางจะมากางรั้วกั้นเอาชั้นเชิงกูยกพลมนตรีมีประสงค์ด้วยจำนงจะราวีตีให้เลิง กับนายเองอย่าทวินให้สิ้นเชิงพวกร่าเริงที่จะชิงผู้หญิงงาม พระสั่งให้ไล่ขับกลับไปบอกให้นายออกมาชิงชัยในสนามจะได้ไว้เกียรติยศให้งดงามทำสงครามอวดผู้หญิงอย่ากลิ่งใจ ฝ่ายพวกเราจับได้พระไม่ฆ่าต่างทูลลากลับไปแจ้งแถลงไขกับกษัตริย์ทุกนิเวศเจ็ดเวียงชัยตามที่ในเรื่องราวให้เจ้าฟัง ฝ่ายกษัตริย์เจ็ดพาลาโกธานักต่างฮึกฮักอิสโลจิตโอหังประมาทหมิ่นกันหนักหนาไม่น่าฟัง จะต้องตั้งราวีตีประจนบรรทับเดียวเคี่ยวขับเข้ารับรบเราสมทบกันให้ทั่วตัวพหลทั้งเจ็ดเมืองล้อมสกัดเสียบัดดลก็จะป่นปี้ไปทั้งไพร่นายต่างพิโรธโกรธเหลือจนเหงื่อตกคิดจะยกสั่งพหลพลทั้งหลายให้ระดมแต่บรรดาเสนานายตั้งเกียรติกายกองหนุนทั้งขุนพล รุ่งพรุ่งนี้ยกออกตีให้แตกยับตามบังคับพร้อมพรั่งทั้งพหล จตุรงเสนาพระลาพลยกเข้าปล้นจับกษัตริย์พัดเอามา ให้ทำให้สมกับที่แค้นมันแค้นแคะจะชำแหละพาดูจิตที่ริษยาให้สมกับปากมันที่พรรณนาทั้งพูดจาให้เจ็บใจหลายประการขุนเสนีผู้รับสั่งมานั่งตรวจทั้งหมู่หมวดมูลนายฝ่ายทหารเครื่องอาวุธยุทธนาบัญชาการให้ทหารเตรียมไว้ในกลางคืนจะกล่าวฝ่ายในเมืองเห็นกองทัพมาข้างทัพแน่นหนาเหลือฝ่าฝืน ตั้งตีเกราะเคาะไม้ในกลางคืนแสงไฟฟืนกองรอบขอบกำแพง พวกปากันขึ้นเชิงเทินเนินหอรบ เห็นใต้คบสองข้างสว่างแสง เสียงโยธากราวเกรียวดูเรี่ยวแรงใส่เสื้อแดงสักหลาดดาษดา จึงเข้าไปกราบทูลว่าข้าศึกดูเหิมฮึกยกหนุนมาแน่นหนา อีกสองทัพตั้งอ้อมล้อมเข้ามาแต่โยธานับแสนดูแน่นราย สมเด็จท้าวเจ้าบุรีเหมราชฟังอำมาตย์เศร้าในพระทัยหาย เอ๊ะครั้งนี้เห็นชีวีจะวอดวายเสนานายจะป้องกันสถานใด เห็นจะเหลือกำลังทั้งพหลพวกไพร่พลน้อยนิดคิดไฉน บุราณว่าไฟมากลำบากใจลุกขึ้นใหญ่ดับยากเพราะมากมาย อันน้ำน้อยต้องแพ้เป็นแน่แล้วจะกวาดแผ้วไหนจะดับระงับหาย แต่ช่วยกันมั่นไว้ทั้งไพร่นายหาอุบายผ่อนผันด้วยปัญญา พลางสั่งให้ตรวจตาทุกหน้าที่วันพรุ่งนี้เห็นจะวุ่นขุ่นหนักหนา เห็นไม่พ้นภัยรีมนบีชาตั้งคิดตั้งหน้าสู้กับมันจนบรรลัย เข้าวันนี้จงระวังทั้งนิเวศตามขอบเขตเชิงเทินเนินสไล จงรักษาไว้ให้มั่นพอกันภัยกองฟืนไฟไว้สำหรับอย่าหลับนอน หลอมตะกั่วครั่วทรายคอยปลายศาสตร์ ปืนพิฆาตประจุไว้ใส่ลูกศร จงตรวจตาอย่าเห็นแก่หลับนอนคิดผันผ่อน รารอพอกลางวัน เสวกาผู้รับสั่งไม่หยุดยั้งอุตลุดเร็วรวดสั่งกวดขัน ให้ประจุปืนป้อมไว้พร้อมกันพลขันขึ้นรอบขอบเชิงเทิน เอาน้ำขนขึ้นไปไว้ให้มากระวังยากเกิดยุกฉวยฉุกเฉิน ทั้งผู้คนไล่ไปไว้บนเชิงเทินแล้วให้เดินคอยตรวจทุกหมวดกอง สมเด็จท้าวเจ้าบุรินทร์ปิ่นจังหวัดโทมนัสนึกในพระทัยหมอง ไม่เป็นอันหลับสนิทแต่คิดตรองจะหาช่องแก้ไขไฉนดี ด้วยศึกเสือเหลือกำลังจะมาตั้งรบจะหลีกหลบหนีไปในวิถี อันหนทางที่จะไปก็ไม่มีมันเป็นที่ขัดสนพ้นปัญญา ท้าวเสี่ยงสัตว์อธิษฐานการกุศลถึงยากจนยังมิสิ้นวาสนา ขอเทวฤทธิ์ที่สถิตในปรางปาช่วยรักษาแว่นแคว้นทั้งแดนไกล พอสิ้นทุกข์สุขาดังว่าขานสิ่งที่หวานจะสังเวยนมเนยใส จะบวงสรวงเทวาสุราลัยทั้งนอกในนคเรศเขตนคร จะกล่าวฝ่ายภูมิรินทร์นรินทราชสองกษัตริย์ราเมศนเรศร ให้ตรัสเตรียมโยธาพลากรอัสดรม้าที่นั่นดังจำนง จึงตรัสสั่งพรหมเมธท่านครูใหญ่จะชิงชัยเอาให้สมอารมณ์ประสงค์ ท่านจัดแจงแต่งพลรณรงค์ที่อยู่คงอาวุธสุดแต่การ พฤกษาเท่าเข้ามณฑลเรียกคนเอกแล้วยกเมฆฉายดูหมู่ทหาร ที่แขนขาขาดไปไม่ได้การพวกทหารเคราะห์ร้ายไม่ให้จร เอาแต่พวกบริบูรณ์พูลสวัสดิ์แกเลือกคัดไว้เป็นหมู่ตามครูสอน ทั้งปีกซ้ายปีกขวาพลากรจะลานรอนศัตรูหมู่ไพลิน จัดกองหนุนขุนเสนาที่สามารถทั้งแคล้วคลาดเชิงรู้ธนูศิลป์ พวกเกียกกายหลายหมู่สู้ไพลินจัดไว้สิ้นพร้อมถ้วนกระบวนแสง ตามพิชัยสงครามด้วยนามครุฑฤทธิรุดดูสง่าล้นกล้าแข็ง วันอาทิตย์ธงชัยให้ใช้แดงตามสีแสงทุกกระบวนทั้งทวนธง พอเช้าตรู่สุริยาคอยท่าฤกษ์ เอิกเกริกกษัตริย์ศรีเข้าที่สงฆ์ พฤกษาเฒ่าเอาน้ำมนต์ที่ทนคงให้สององค์รดเกล้าพระเมาลี ผงดินสอทาถวายหลายตำรับตามบังคับโดยสังเกตวิเศษศรี ถวายเครื่องออกสงครามตามพิธีให้ต้องสีวันยามตามเวลา แล้วให้ทรงพระแสงของนักศิษย์สำรวมจิตหัตถ์ประสานอ่านคาถา ให้พระน้องทรงขันอันศักดาที่ได้มาจากนิเวศเพชรกำพล ทั้งสององค์ขึ้นทรงอัศวราชพรหมประกาศเทวดาโกลาหล ฝ่ายท่านครูผู้ชำนาญการผจญคอยฤกษ์บนตามตำราทั้งฟ้าดิน พอเมฆตั้งมาทางทิศพายัพต้องตำรับสมจิตคิดถวิล ฟ้าก็ร้องก้องลั่นสนั่นดินให้ดีดพิณตีฆ้องกลองประโคม ยิงปืนใหญ่ อย่างกะตามหาฤกษ์เอิกเกริกก้องกึกเสียงฮึกโหม เดินพหลพลหมื่นเสียงคลื่นโครมพลโจมแกว่งอาวุธยุทธนา จะกล่าวข้างทัพกษัตริย์เขาจัดเสร็จพร้อมทั้งเจ็ดครึกครื้นถือปืนผา ทั้งเสนาเหล่าโลโตมราขึ้นขี่ม้ายกตามกันละคามคัน แต่ทัพท้าวไกรจักรจะรบก่อนเร่งนิกรเข้าสู้เป็นคู่ขัน ออกทั้งทัพรายเรียงเคียงเคียงกันโห่สนั่นปักธงลงบัดดล พอทัพหน้าถึงการประจันหน้าต่างชักม้าร้องถามตามนุสนว่าเกี่ยวข้องเป็นไฉนยกไพร่พลมาประชนกันกับเราเล่าเนื้อความ ก็ต่างคนต่างอยู่ไม่รู้เรื่องหรือขัดเคืองอย่างไรหนอเราขอถาม จึงมาคิดเป็นศัตรูคู่สงคราม ท่านเชื้อนามเป็นไฉนไขคดี หนุ่มน้อยๆจะมาสู้กับผู้ใหญ่จะบรรลัยย่อยยับเป็นศักดิ์ศรี ไม่ควรจะขวางหน้ามาราวีเมืองแมงวีเข้าไฟจะวายชน ฝ่ายพระจอมราเมศเกศกษัตริย์สดับอรรถแล้วจึงถามตามนุสนว่าตัวท่านมาทั้งนี้ยกรี้พลมาตีปล้นพาลาเขาว่าไร